สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันนะ มาดูกราฟกันก็จะมี BDMS SCB PTT AOT Delta PTTEP True CPALL KBank แล้วก็ COCOCO นะครับ โอเคนะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวเซตนะ วันนี้เซตนะครับ ตอนเช้าเนี่ย เปิดกดลงมานะ หลุด หนึ่งพันห้าร้อยหก แนวรับที่ให้ไปนะครับ แต่ว่ามีแรงซื้อกลับเลยนะ มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ ก็ทำให้เซ็ตปิดบวกไปอยู่ หกจุดสามหก จุดนะครับ ก็ ก็ถือว่าไม่หลุดนะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนนะครับ นั่นหมายความว่า เฮ้ย โอ้แสดงว่าแนวรับนี้รับอยู่มีโอกาสจะเด้งนะครับ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะ อืม แนวต้านก็ เอาต้านแรก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบนะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ต้องให้ผ่าน นะครับ อืม ใส่เข้าไป แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยหก นะสำหรับตัวเซตนะครับ โอเค อันนี้เอาออกได้ละ นะ คราวนี้เรามาดูหุ้นกันนะครับ เรามาดูหุ้นกัน เซต ท่าทางจะกลับตัว หุ้นจะกลับตัวเหมือนกันหรือเปล่า อ่า เรามาดูตัวแรก BDMS อ่ะ BDMS ลงมาที่แนวรับสำคัญนะครับ ลงมาที่แนวรับสำคัญที่ ยี่สิบหก บาท ตรงนี้นะ ยี่สิบหก บาทเนี่ย เห็นไหม เป็นแนวรับสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะรับอยู่บริเวณตรงนี้ มีโอกาสที่จะรับอยู่ ใครจะเทรด สวนเทรนนะ ใครจะเทรดสวนเทรนก็ ก็เทรดได้นะครับ ถ้าคุณดูแท่งเทียนเห็นไหม ดูแท่งเทียนก็ เอ้ย ก็เทรดได้แหละ นะ แต่ว่าต้องมี stop loss ด้วยนะครับ เพราะว่าเราสวนเทรนนะ เราสวนเทรนเราจะเทรดขาเด้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณซื้อเข้าไป คุณวาง stop loss ไว้ตรงนี้ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ แนว take profit เขาวางไว้ที่ ยี่สิบแปด อะไรเงี้ย โดน สองเปอร์เซ็นต์ ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเทรดนะ ต้องวาง stop loss ไว้ด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ รอให้เขาเป็นขาขึ้นดีกว่านะ Play safe นะครับ โอเค ตัวถัดมา SCB เป็นแนวโน้มอะไร เป็นแนวโน้มขาลงนะ ถ้าอ้างอิงจาก อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทนะครับ เราก็รอ รอไปก่อนนะ รอไปก่อน เหลืออีกสองบาทนะ ลงมาถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ เราก็รอก่อน ยังไม่มีสัญญาณการซื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับ รายใหญ่หายไปหมดแล้วด้วยนะครับ รายใหญ่หายไปหมดแล้วด้วยนะ อ่ะ ก็รอก่อน ตัวถัดมา พี ที ที พี ที ที อ่ะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในแผนนะ ก็คือแผนเราวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบสอง บาทใช่ไหม ยังลงมาไม่ถึงนะครับ ยังลงมาไม่ถึงก็ถือต่อไปนะครับ ถ้าถือก็ถือต่อไป สำหรับคนที่รอซื้อนะ คนที่รอซื้อก็นั่นแหละครับ รอที่แนวรับก็ได้นะ รอ สามสิบสอง รอ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ก็ได้นะครับ ต่อราคาอีกหน่อย หรือว่าคุณจะซื้อเข้าไปก็ได้ แต่ว่าคุณต้องวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบสอง นะ สำหรับตัว พี ที ที แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ ตัวถัดมา AOT อ่ะ AOT เข้ามาในโซนที่เราวางแผนว่าจะซื้อละเนี่ย หกสิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ วันนี้นะ วันนี้คุณจะต้องได้ของนะครับ เนี่ย มันลงมาถึงนี่แล้วเนี่ย หกสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า ใช่ไหม วันนี้คุณจะต้องได้ของนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบแปด ไม่ใช่สิ หกสิบแปด นะฮะ หกสิบแปด บาทนะครับ แนวตั้งนู่นเลยนะ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า นะครับ สำหรับเจ้าตัว AOT ตัวถัดมา Delta เป็นไง รอซื้อนะครับ ซื้อที่ อ่า เก้าสิบแปด บาท หนึ่งร้อย บาท ตรงนี้ลงมาถึงยังยังไม่ถึงเนาะ ยังไม่ถึงก็รอนะครับ ก็รอต่อไปนะ รอต่อไป ยังไม่ลงมาก็ไม่ซื้อนะครับ อ่า ทำตัวเป็นอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะเนี่ย เป็นกรอบสามเหลี่ยม ก็รอดูว่าเขาจะเบรกไปทางไหนนะครับ ถ้า ถ้าพรวดลงมาข้างล่างก็เลิกคุยนะ ก็ไม่ต้องซื้อแผนที่เราวางไว้ก็โมฆะนะครับ แต่ว่าถ้าเด้งขึ้นไปข้างบนก็ follow buy ได้นะ ตอนนี้รอไปก่อนนะครับ สำหรับตัว Delta คนที่มีของแนวรับอยู่ที่ เก้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกบาทห้า สตางค์นะ ตัวถัดมา พี ที ที อี พี อ่ะ เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ตอนนี้ต้องย่อนะ อ่า มี มีย่อนะ มีย่อ คนที่มีหุ้นนะ คนที่มีหุ้นมีกำไรขายออกก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาก็มีโอกาสลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย หรือบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ เพราะฉะนั้นก็มีกำไรขายออกก่อนก็ได้นะ มีกำไรขายออกก่อนก็ได้นะครับ สำหรับตัวนี้แนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะ ตัวต่อมา True นะครับอ่าใครที่ได้ดูไลฟ์เนาะใครที่ได้ดูไลฟ์สองวันที่ผ่านมาก็จะได้หุ้น True ไปเนาะอืมเราก็วาง stop loss ไว้ที่เจ็ดบาทสามสิบนะครับ ก็ follow แผนนะ ก็ทำตามแผนไปนะครับทำตามแผนไป แนว take profit ก็แปดบาทสามสิบ แปดบาทหกสิบ นี่คือแนวแรกนะ แนวแรกนะ ถ้าผ่านไปได้ เก้าบาทเป็นแนวถัดไปสำหรับตัว True ถัดมา CPALL รออยู่นะจ๊ะ รออยู่นะจ๊ะอ่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าเอ่อแนวรับเนี่ยมีอยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ดห้า ก็คือบริเวณตรงนี้เห็นไหมหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะมีสามแนวใช่ไหมก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลงมาตรงนี้เด้งเลยนะลงมาตรงนี้เด้งเลยฮะถ้าเราเปลี่ยนเป็น time frame เล็กๆเนี่ยเราจะเห็นว่าปึ๊บพอลงมาถึงเห็นไหม หกสิบจุดเจ็ดห้า ชนปุ้งเด้งเลยโอเคนะสำหรับใครที่ซื้อแนวรับนี้ก็ยินดีด้วยนะซื้อแนวรับนี้ก็ยินดีด้วยได้กำไรไปละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับแต่สำหรับเราวางแผนไว้ play safe นะ play safe ก็คือรอที่ข้างล่างนะรอที่ข้างล่างนี่บริเวณตรงนี้ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบสตางค์โซนเนี้ยเพราะว่าเขาเคยเป็นแนวรับสำคัญนะโอเคสำหรับตัว True ไม่ใช่สิ CPALL แนวต้านอยู่ที่ หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แนวรับ หกสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะต้องเข้าใจนะครับว่าเราเทรดขาลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมวาง stop loss ด้วยนะถ้าคุณซื้อที่ หกสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แล้ว หกสิบบาทหลุดก็ยอมก่อนนะตัวถัดมา KBank เป็นแนวโน้มขาลงนะครับเป็นแนวโน้มขาลงไม่ต้องซื้อนะคนที่ยังไม่มีหุ้นนะครับแนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทก็ไม่มีหุ้นก็ไม่ต้องไปเทรดนะไปดู True ไปดู PTTEP ดีกว่านะครับรอซื้อพวกนั้นดีกว่านะเพราะว่าอันนี้มันขาลงนะสำหรับคนที่มีหุ้นก็สู้ๆนะครับตัวถัดมาอ่าโคโคโคอ่ะตัวนี้นะครับถ้าใครได้ดูไลฟ์ก็จะได้ สัญญาณการซื้อได้แผนการซื้อไปนะครับ อ่าเนาะเราน่าจะได้ช่วงแถวๆเนี้ย เก้าบาทสามสิบประมาณนี้นะครับเก้าบาทสี่สิบนะ ก็ take profit ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยรอลุ้นเป้าถัดไปนะ รอลุ้นเป้าถัดไปคือสิบบาทเจ็ดสิบนะครับสำหรับ COCOCO นะอ่า คนที่ เป็นสมาชิก อ่าสมาชิกกลุ่มไลน์นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับอ่าก็ยินดีด้วยนะ ตอนนี้ก็ น่าจะกดไปประมาณสักเกือบสิบเปอร์เซ็นต์นะ ซื้อแถวๆนี้ นะครับ เกือบสิบเปอร์เซ็นต์นะ ใช่ เนี่ยประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสองวันถือสองวันสิบเปอร์เซ็นต์นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเป็นสมาชิก กลุ่ม ไลน์นะครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์นะครับ อ่ะ อันนี้คือ ไลน์นะครับ สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับอ่ะ โอเคนะ อืมสำหรับใครที่ หาหุ้นไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่อยากมานั่งทำการบ้านหาหุ้นนะ ก็ อยากได้ตัวที่แบบเฮ้ยมันแหมแบบนี้เลยอะไรเงี้ย ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่ไลน์ได้นะครับ รายละเอียดเนาะโอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ